สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสาม แล้วครับ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งโอเค วันนี้ผมมาดึกไปหน่อยนะครับ ขอโทษที สวัสดีครับ โค้ชจูเหรอครับ สวัสดีครับ <laughs> ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ สวัสดีครับน้องแนน เดี๋ยวนะ จะลองกดดูว่า ลืมทุกทีลืมจะเปลี่ยนไอโก แต่ไม่รู้มันเปลี่ยนยังไงได้บ้าง Life Give เปลี่ยนไม่เป็น คราวหน้าจะคราวหน้าจะไม่ลืม จะไปเซตโกใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดึกไปนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีมีหลายอย่างเคลียร์ แล้วก็มีข่าวดี มี Feel Great ใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็เลยได้เคลียร์เรื่องนี้ไปนิดนึง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจส้มครับ <laughs> ก็มีเพื่อนนะครับ เพื่อนสมัยมหาลัย เพื่อนชื่อนุชนะครับ เขาก็ทักมาว่าเขาเองเนี่ยไม่ไหวละ อยากจะดูแล เรื่องของคอเลสเตอรอลในในในหลอดเลือดนะครับ ค่าไขมันในหลอดเลือดสูงปี๊ด เขาบอกสูงปี๊ด แล้วก็อยากจะดูแลเรื่องของรูปร่างด้วยนะครับ ก็เลยทักมาบอกว่า Feel Great นี่มันยังไงนะ แนะนำหน่อยสิ กินยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำไป ก็โอเค ได้ Feel Great อีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวให้เขาคลิกลิงก์ แต่เขาบอกว่าคลิกลิงก์ไปคลิกลิงก์มามันยังเพี้ยนเพี้ยนอยู่ ผมผมคิดว่าส่วนใหญ่เวลาช่วงสิ้นเดือนอย่างเงี้ย มันระบบมันจะค่อนข้างโหลดนะ แล้วพอระบบโหลดก็ค่อนข้างรวนนิดหน่อยนะครับ ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไร สวัสดีครับน้องบอล สวัสดีครับ ก็เลยบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ นะครับ ก็โอเค ถือว่าน่าจะ confirm FeelGreat อีกหนึ่งชุดนะครับ โอเค ก็ วันนี้วันนี้ผมขึ้นหนังสือเล่มใหม่ละนะครับ จริงๆอ่านไปแล้วสองบทนะครับ แล้วก็เมื่อวานไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ผ่านมาราตรีสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ น้องบอลฝันดีครับ วันนี้เห็นไป ไปสร้างบุญกับอัพใช่ไหม กับพี่เก๋เนาะ <laughs> ฝันดีครับ ฝันดีครับ โอเค ก็ วันนี้ขึ้นหนังสือเล่มใหม่แล้วนะครับ อย่างที่บอกก็คือ ชื่อว่า Leader Eat Last นะครับ Leaders อ่า Leaders นะครับ ผู้นำหลายคน Eat Last นะครับ ภาษาไทยตั้งว่า นำยังไงได้ทั้งใจได้ทั้งงานนะครับ นำยังไงได้ทั้งใจได้ทั้งงาน เขียนโดยคุณไซมอนซีเนกนะครับ คนนี้เนี่ย ผู้เขียนคนนี้ถ้าใครฟังผมบ่อยๆจะรู้จักดี เขาเป็นคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ นะครับ อันนี้เป็นปกเก่านะ ปกใหม่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ชื่อหนังสือว่า Start with Why นะครับ ภาษาไทยใช้คำว่าทำไมต้องเริ่มด้วยทำไมนะครับ เป็นเล่มแรกของเขา เขียนโดยคุณไซมอนซีเนก เล่มนี้นี่ทำให้คุณไซมอนซีเนกเป็นที่รู้จัก อย่างแพร่หลายเลยอย่างมากเลย แล้วก็โด่งดังเลยนะครับ จากหนังสือเล่มนี้ นะครับ ก็ พูดถึงเรื่องของ what how why นะครับ เล่มนี้นะ พูดถึง what how why ว่า คนเรามักจะคิด คำถามจากอะไรอย่างไรแล้วก็ทำไมนะครับ ถ้าพูดถึงลำดับชั้นของสมองความคิดเนี่ย อะไรเนี่ยอยู่วงนอกสุดของสมองนะครับ อย่างไรลึกเข้าไปหน่อย ทำไมเนี่ยคือส่วนที่เป็นแกนกลาง ราตรีสวัสดิ์มาทักทายก่อนนอนครับ <laughs> ครับพี่เต่า <laughs> ฝันดีครับพี่เต่า เย่ผมไลฟ์ดึกไปแหละ <laughs> มาทักทายราตรีสวัสดิ์กันหมด <laughs> โอเคนะครับ ก็เล่มนี้จะบอกว่า สมองของคนเนี่ย จะ คิดหรือเชื่อได้ลึกซึ้งที่สุด ถ้าเราตอบได้ว่าเราทำสิ่งนั้นไปทำไมนะครับ ส่วนแกนแกนกลางที่สุดนะครับ ส่วนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นส่วนของเหตุผล นะครับ เป็นส่วนของอารมณ์ล้วนๆนะครับ ก็ถ้าเรา สามารถสื่อสารกับผู้คน เช่นเราอยากจะขาย สิ่งนี้นะครับ โดยปกติการโฆษณาจะขายอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะมักจะพูดถึงคุณสมบัติว่ามันคืออะไร นะครับ แล้วเราก็พูดว่า มันแตกต่างอย่างไร มันใช้อย่างไร คือ how นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็บอกว่า เออ เนี่ย ทำไมเขาถึงจะต้องมี เรามักจะเป็นลำดับของ what how why เข้าไป ซึ่ง ผู้เขียนหรือคุณไซมอนซีเนกบอกว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่จับใจนะครับมันไม่จับใจเขาก็ยกตัวอย่างขององค์กรที่ประสบความสำเร็จมากมายในหนังสือเล่มนั้น ยกตัวอย่างของบริษัท Apple นะครับยกตัวอย่างของ พี่น้องตระกูลไรซ์ที่เขาคิดค้นเครื่องบิน ยกตัวอย่างของ ด็อกเตอร์มาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับที่เรื่องของการ แก้กฎหมายที่แบ่งแยกผิวอะไรประมาณนี้ในอเมริกา คือทั้งสามอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างที่ ไซมอนซีเนกพยายามยกตัวอย่างให้เราเห็นว่าผู้นำหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จในการสื่อสารเนี่ยเขาสื่อสารจาก why ก่อนว่าเขากำลังทำสิ่งนี้ไปทำไม นะครับแล้วค่อยขยายออกมาว่าทำอย่างไรดีและสุดท้ายแล้วต้องทำอะไร นะครับเขาก็เอาตัวอย่างโฆษณาของ Apple ขึ้นมาพูดถึง Apple Computer นะไม่ใช่ลูก Apple นะ Apple Computer ขึ้นมาพูดถึงว่าเออทำไมเริ่มอะไรเงี้ยและสิ่งเหล่านี้มันจับใจคนพอมันจับใจคนเนี่ยมันจะสร้างความ อะไรดีล่ะเชื่อมโยงแล้วกันเชื่อมโยงกันระหว่างผู้บริโภคกับ สินค้านั้นแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะเกิดความจงรักภักดีในตราสินค้านั้นๆนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ นะครับสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารถึงว่าที่ลูกค้าของเราถึงผู้บริโภคของเราเราต้องเริ่มต้นจากคำว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ไปทำไม นะครับก็คือ บทสรุปคร่าวๆแล้วกันของหนังสือเล่มนี้ Start with Why เป็นหนังสือที่ดี มากเล่มหนึ่งไปหามาอ่านดูนะครับแนะนำนะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นเล่มที่สอง ของเขานะครับเป็นเล่มที่ผมกำลังจะแบ่งปันกำลังจะแชร์เพราะผมเริ่มอ่านไปแล้วสองบทนะครับเล่มนี้หามานานนะครับจริงๆมันออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ผมเข้าใจผิดคิดว่ายังไม่แปลนะ ยังไม่แปลยังไม่แปลก็หาหาจน พอรู้ว่าอ๋อแปลแล้วไปหาดูปรากฏว่าตามร้านหนังสือเนี่ย เขาบอกว่าเก็บหมดแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วตามสำนักพิมพ์เรียกเก็บกลับไปนะไม่ว่าจะไปหาที่นายอินหรือจะไปหาที่ ซี เอ็ด ไม่เจอละ ทั้งสองร้านบอกเหมือนกันว่าสำนักพิมพ์เรียกเก็บคืนไม่มีนะครับฉะนั้นก็เลยโชคดีไปได้จากใน แพลตฟอร์มหนึ่งละกัน นะครับก็เลยได้ มาอ่านนะครับ พออ่านไปสองบทก็รู้สึก ว่าเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งทีเดียวนะครับ จริงๆคุณไซมอนซีเนกเขียนไว้สามเล่มนะครับ เล่มที่สามชื่อว่า Infinite Game นะครับผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้ละ ผมอ่านจบแล้วทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับตอนแรกไม่รู้ว่ามีแปลก็ไปซื้อภาษาอังกฤษมาอ่าน อ่านอ่านอ่านไปสักพักหนึ่งพออ่านภาษาอังกฤษยังไม่ทันจะจบดีเลยไปเห็นร้านหนังสืออ้าวมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็เลยซื้อแปลมาอ่านด้วย ก็เลยเล่ม Infinite Game ก็อ่านจบไปแล้วเป็นเล่มที่สามนะครับ ก็เลยอยากจะอ่านเล่มที่สองพออ่านเล่มที่สองก็เลยรู้สึกว่าเออ เขาเป็นคนเก่งนะครับเขาเป็นคนที่เขียนหนังสือ ได้เก่งมีวิธีการนำเสนอ การเล่าเรื่องที่เข้าใจง่าย นะครับแล้วก็ คำพูดหรือตัวอย่างที่เขาเอามายกมันก็กินใจนะครับมันก็ทำให้เราเห็นภาพทำให้เรานึกภาพตามได้ประมาณนี้นะครับก็วันนี้เอาหนังสือเล่มนี้มาฝากกันนะครับ ขอบคุณมากครับคุณ มาลัยเหรอครับคุณมาลัยแก้วกลางเหรอครับที่ติดตามกันขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์ผมไปติดตามกลับนะครับ โอเคตามกติกาของผมเองไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนๆนานผมจะจับเวลา สิบนาทีนะครับอุ้ยไม่ขึ้นอ่ะสิบนาทีนะครับไลฟ์นี้สิบนาที โอเคไปเริ่มกันนะครับวันนี้จะแบ่งปันหนังสือเรื่องว่า Leaders Eat Last นะครับแปลง่ายๆก็คือผู้นำกินทีหลังนะครับผู้นำกินทีหลังแปลเป็นไทยว่า ชื่อภาษาไทยว่านำยังไง ได้ทั้งใจได้ทั้งงานนะครับโดยคุณไซมอนซีเนกเล่มนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำล้วนๆเลยนะครับเขาก็พูดถึงว่า โดยปกติแล้วเนี่ย องค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยการจะประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ได้วัดอยู่แค่ว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีทีมการตลาดที่เข้มแข็งมี การเงินที่มีสภาพคล่องโน่นนี่นั่นแต่อาจจะวัดจากผู้นำเลยก็ได้นะครับผู้นำเป็นคนที่มีบทบาทอย่างมากที่จะนำพาองค์กรให้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับฉะนั้น ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นที่จะสร้างธุรกิจนะครับเริ่มต้นที่จะเป็นผู้นำก็ลองถามตัวเองดูว่า เราเข้าใจความหมายของคำว่า ความเป็นผู้นำมากแค่ไหน ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า <coughs> leadership นะครับความเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำเนี่ยอาจจะไม่ยากนะครับเช่นเราสมัครงานในตำแหน่ง ผู้จัดการนะครับพอเราเข้าไปได้รับตำแหน่งผู้จัดการเราก็มีลูกน้องละ ให้เราให้เรากลายเป็นผู้นำได้ละอันนี้ไม่ยาก ฉะนั้นการเป็นผู้นำโดยตำแหน่งโดยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ยากนะครับแต่การที่เป็นผู้นำที่เป็นผู้นำที่แท้จริงที่มี คนจำนวนมาก เชื่อเราเชื่อมั่นเราถึงขั้นศรัทธาเราถึงขั้น ทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้อง บอกเขาไม่ต้องให้เขาทำเขาสามารถ คิดได้เองทำได้เองจนเรา ใช้ เวลากับการแก้ปัญหาน้อยที่สุดเลยใช้เวลากับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากได้มากเนี่ยถือว่าเราเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแล้ว บทนำของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยเขาไปให้ เขาใช้คำว่าจอร์จเจฟรินนะครับเป็นพลเรือโทกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่เกษียณอายุเขียน นะครับเขียน บทนำให้ เขาก็บอกว่า ความสำคัญของ ผู้นำนะครับที่เรียกว่าเป็น leader เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเขายกตัวอย่างถึงกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเขาใช้คำว่าเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่ถือได้ว่า ประสบความสำเร็จมากในเรื่องของการเป็นหน่วยงานการรวบรวมคนที่ทำงาน หลากหลายเข้าด้วยกันแล้วก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงในภารกิจต่างๆนะครับอันนี้เราไม่เราไม่รู้นะก็คือเป็นเรื่องของของเขาแล้วกันนะครับกองทัพเรือของสหรัฐเขาได้รับการยกย่องแบบนี้ มีเรื่องหนึ่งที่ พลพลเรือโทคนนี้เขาบอกนะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ใน ในกองทัพเรือในเรือรบอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณได้สังเกตคุณจะเห็นเรื่องหนึ่งก็คือว่า เวลาทานข้าวเวลากินข้าวเนี่ย พลทหาร ได้กินก่อนคนที่ตำแหน่งต่ำ ที่สุดได้กินก่อน ถัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคนที่มียศสูงสุดในเรือ กินทีหลังสุด นะครับ เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่แปลก มากนะครับผมว่าส่วนใหญ่เรามักจะให้ผู้ใหญ่กินก่อนให้คนที่มียศ สูงกินก่อนให้อะไรต่างๆได้ก่อนแล้ว ที่เหลือค่อยเป็นลูกน้องกิน เราเป็นอย่างนั้นกันถูกไหม แต่ ที่ กองทัพเรือสหรัฐกลับกันผู้นำกินทีหลังสุดเขาก็เลยใช้คำว่า leaders eat last นะครับเขาบอกว่า หลักการคือผู้นำจะต้องเป็นคนที่เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน ของผู้นำ เพื่อ รักษาไว้ซึ่งประโยชน์ส่วนรวม ก่อนเสมอ นะครับฉะนั้น ถ้าผู้นำเมื่อไหร่ ไม่เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อรักษาไว้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยอันนั้นไม่ถือว่าเป็นผู้นำที่แท้จริง ลูกสาวอ่านหนังสือทั้งอังกฤษและภาษาไทยโอ้เยี่ยมเลยครับ อันนี้เหรอครับเล่มนี้เลยเหรอครับเล่มเล่ม Leader is Last เหรอครับดีไหมครับภาษาอังกฤษผมก็อยากจะหามาอ่านเหมือนกันนะ เพราะว่า ตอนที่ไปอ่าน Infinite Game เนี่ย คุณไซมอนเนี่ยเขาจะมีถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีเขียนในปก ปกหน้าด้านในตรงเนี้ยเขาจะมีเขียน สิ่งหนึ่งเอาไว้ นะครับเขียนเป็น paragraph ไว้อ่าซึ่ง ใน Infinite Game paragraph นั้นดีมากๆนะครับในปกหน้าด้านในเนี่ย แต่หนังสือแปลไม่มีไม่ได้แปล paragraph นั้นมาเลยไม่ได้แปลทั้งอันนั้นมาเลยก็รู้สึก เออเสียดายเนอะเราไม่รู้ไอ้เล่มนี้ก็เหมือนกันเล่ม Start with Why ผมก็ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้ว่าเขามีเขียนไหมนะครับเพราะโดยปกติแล้วผู้เขียนมักจะทำอะไรที่มันเป็นลายเซ็นของตัวเองนะทำอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองถ้าเคยชอบเขียนแบบนี้ก็จะเขียนแบบนี้ตลอดเนี่ยฉะนั้นถ้าเล่มที่สามมีผมก็เดาว่าเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองก็น่าจะมีเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปหาภาษาอังกฤษมาอ่านบ้าง ฝากถามคุณอ๋อสวัสดีครับคุณมุ้ยสวัสดีครับ ฝากถามคุณมาลัยฝากถามลูกสาวหน่อยนะครับว่าเล่มเล่มสองเนี่ย นำยังไงเนี่ย Leader is Last เนี่ยภาษาอังกฤษมี ด้านในมีข้อความอะไรไหมมีพารากราฟอะไรซ่อนไหม นะครับถ้ามีเดี๋ยวผมจะไปหามาอ่านบ้างหรือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมไปดูที่ ที่เอเชียบุ๊กก็น่าจะมีนะขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาให้ข้อมูล โอเคต่อ นะ <laughs> ครับเขาก็บอกว่า สิ่งสำคัญเลยเนี่ย ผู้นำจะต้องเป็นคนที่เสียสละก่อนนะครับแล้วเขาก็มีเล่าในบทที่หนึ่งนะครับบทที่หนึ่งเนี่ยตั้งชื่อว่าการปกป้องจากเบื้องบนนะครับเขาก็เล่าถึงขอบคุณมากครับน้องแนนขอบคุณมากๆเลย Achieve แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยน <laughs> จะสัญญาว่าจะไม่ลืม รู้สึกจะตั้งโกไว้สูงมาก โอเค การปกป้องจากเบื้องบนเขาก็เล่าถึงการปฏิบัติการภารกิจหนึ่งซึ่ง ในประเทศอัฟกานิสถานเราจะต้องมีหน่วยงานภาคเขาเรียกหน่วยหน่วยงาน ไม่ใช่สิหน่วย หน่วยภาคพื้นดินแล้วกันอ่าเป็นทหารบกแล้วกันอ่ะง่ายๆนะครับที่จะต้องเดินไปตาม เนี่ยปฏิบัติภารกิจฝ่าเข้าไป ยี่สิบสองคนปรากฏว่าก็ไปตกอยู่ในวงล้อมนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นเครื่องบินคือมันเป็นวิธีการ ปฏิบัติการของเขามันเขาก็จะมีเครื่องบิน สองลำอยู่ข้างบนไปกับทหารที่เดินเท้านี่แหละนะครับ แล้วเกิด ส่งสัญญาณว่าได้รับต้องการความช่วยเหลือเครื่องบินก็จะลงมาแล้วก็มาช่วยนะครับมาช่วยโจมตีหรืออะไรก็ว่าไปผมก็ไม่ถนัดทางด้าน ทหารเท่าไหร่ ปรากฏว่า ในครั้งนั้นเนี่ย อากาศไม่เป็นใจนะครับเครื่องบินเนี่ยทัศนวิสัยไม่ดีแล้วก็เป็นกลางคืนด้วยนะครับฉะนั้น ยังไม่ได้รับคำสั่งให้ ให้ลงมาช่วยเหลือแต่นักบินเนี่ยตัดสินใจว่า ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ลงมาเนี่ย คนทหารทั้งข้างล่างเนี่ยประมาณยี่สิบสองนายจะต้องอาจจะต้อง สูญเสียแล้วกัน นะครับเขาก็เลยตัดสินใจลงมาช่วยนะครับบินลงมาช่วยฝ่าพายุฝ่าเมฆฝ่าอะไรลงมาแล้วก็ทัศนวิสัยไม่ดี นะแล้วก็สามารถ ช่วยโดยที่ตัวเองก็ต้องเสี่ยงอันตรายนะครับเพราะก็ไม่รู้ว่าจะถูกซุ่มโจมตีไหมแล้วจะต้อง ภูเขาเขาบอกว่า ภูมิทัศน์มันเป็นภูเขาซะเยอะมันมีหน้าผาซะเยอะฉะนั้นเครื่องบินเนี่ยเวลามันมืดมองทัศนวิสัยไม่ดีมันก็เสี่ยงต่อการที่จะ สูญเสียเหมือนกันเครื่องบินแต่เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นว่ายี่สิบสองคนนี้จะไม่ได้กลับบ้าน นะครับปรากฏว่าเขาก็ ลงมาช่วยนะครับแล้วก็ พอกระสุนเต็มหมดก็ขึ้นไปตามอีกลำหนึ่งมาแล้วก็ให้ลงมาช่วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ขับนำแล้วสุดท้ายแล้วทั้งยี่สิบสองคนนั้นรอดหมดได้กลับบ้าน นะครับ แล้วเขาบอกว่าจังหวะที่ไปถึงฐานทัพทุกคน มาเจอหน้ากันแล้วก็โผล่เข้ามากอดกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาพที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยรู้แต่ว่าตัวเองมีหน้าที่ที่จะต้องทำก็ทำไปตามหน้าที่ที่จะต้องทำเขาก็บอกว่า ทำไมถึงทำ ผู้เขียนไปสัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะทำเขาบอกว่าในกองทัพเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อเสมอก็คือ คำเดียวที่อธิบายก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา คนที่เป็นผู้นำเนี่ย ถ้าสามารถสร้างให้องค์กร เห็นถึงเรื่องนี้ได้เรื่องของการเอาใจเขามาใจมาใส่ใจเราเนี่ย องค์กรนั้นก็จะมีสิทธิ์ที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเกิดการเสียสละเกิดการทุ่มเทนะครับ ทหารที่ไปสัมภาษณ์มักจะพูดว่า ผมเชื่อว่า ถ้าเป็นเขาเขาก็จะทำแบบเดียวกับที่ผมทำเหมือนกัน นะครับมันเกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันว่า ในจังหวะที่เราตกทุกข์ได้ยากเราไม่ลำบากแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับมียังไงมีเพื่อนเรา support เสมอครบสิบนาทีละ อันนี้คือบทที่หนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือผู้นำจะต้องเป็นคนที่ เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน เพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนนะครับ แล้วก็ ผู้นำที่ดีควรจะสร้างให้องค์กร หรือคนที่ตามเนี่ย เข้าใจถึงคำว่าใจเขาใจเรานะครับเขาจะเป็นคนที่จะลุกขึ้นมา ทำบางสิ่งบางอย่างเสมอเพื่อที่จะทำให้ คนทั้งหมดรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่า ฉันไว้ใจได้ ไว้ใจฉันได้ เราไว้ใจกันได้ องค์กรของเราปลอดภัยนะครับอ่าอันนี้คือได้บทที่หนึ่งพรุ่งนี้จะมาต่อบทที่สองให้ฟังว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจริงๆผมอ่านบทที่สองจบละแต่เวลาหมดละนะครับก็วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนประมาณนี้ครับไม่ทราบว่ามี คำถามอะไรไหมครับขอบคุณคุณคุณมาลัยถ้าผมเรียกชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมไปติดตามกลับแล้วอาจจะนั่งทักทายพูดคุยนะครับ คุณมาลัยบอกว่าลูกสาวอ่านหนังสือทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลยยอดเยี่ยมมากๆเลยผมชื่นชมมากๆเลี้ยงลูกได้ดีจริงๆ ครับ พี่เต่าขอตัวไปนอน คุณบอลขอตัวไปนอน โอเค คุณมุ้ยมาทักทายกันสวัสดีครับ อ่ะ น่าจะไม่มีอะไร สวัสดีครับ คุณไทเกอร์นะครับ น้องแมวไทเกอร์ ผมไปดูก็น่ารักทุกคลิปเหมือนกัน เหมือนเดิม โอเค อ่ะ อย่างนั้นถ้าไม่มีอะไรก็วันนี้คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ ep ที่ เก้าสิบสาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ